และแม้แต่กระทั่งตัวผมเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผมอ่าผมจะเปิดกล้อง Night Vision แล้วก็ จะส่องเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม ตัว สวัสดีครับอยู่กับผม OTO Innovation และวันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้อง NIGHTVISION AN/VVS สอง V หนึ่ง A ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Night Vision ที่ใช้ในยานเกราะจำพวกรถถังนะครับ เช่นรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการทดลองกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา และก็จะพาเข้าสู่ช่วงของรายละเอียดตัวกล้องในช่วงต่อไปนะครับผม ไปดูการทดลองกันเลย นะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาทดสอบตัวกล้อง Night Vision กับสภาวะที่เรียกได้ว่าไร้แสงเลยนะครับผมอ่ามันจะไร้แสงตอนที่ผมปิดไฟนับต่อจากนี้นะครับ นี่นะครับผมแม้แต่ในกล้องที่ผมถ่ายเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้ และแม้แต่กระทั่งตัวผมเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผมอ่าผมจะเปิดกล้อง Night Vision แล้วก็ จะส่องเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม ตัวจริงท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้สว่างมากมายขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าเอาที่ตามที่ผมเห็นจริงๆนะครับผมก็คือเรียกได้ว่าอันนี้คือข้างนอกครับ อันนี้คือกล้องอ่ะหันออกไปข้างนอกแล้วเรียบร้อย แล้วก็มองอะไรไม่เห็นเลย นี่นะผมอันนี้คือในกล้อง Night Vision ของจริงก็จะชัดกว่านี้หน่อยนะครับผมเพราะอันนี้ผมถ่ายจากกล้อง ก็ชัดกว่านี้เพียงแค่นิดเดียวเนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นสภาวะที่เรียกได้ว่าแสงน้อยมากๆน้อยจนถึงขนาดที่เรียกว่าตาเปล่ามองไม่เห็น ตัวกล้องเนี่ย เป็นระบบที่เรียกได้ว่า เขาพรางตัวนะครับผมก็คือจะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ก็คือถ้าผมไม่ว่าผมจะใช้กล้อง Night Vision ด้วยกันเอง หรือใช้อะไรก็ตามส่องมาในทางที่กล้อง Night Vision ผมอยู่นะ คือจะไม่สามารถเห็นได้เลยนะครับว่ามีกล้อง Night Vision ตัวนี้กำลังทำงานอยู่ แต่ถ้าในกล้อง Night Vision ทั่วไปเนี่ยเขาจะมีหลอดไฟอินฟราเรด หลอดไฟอินฟราเรดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะว่าถ้าหากใช้กับกล้อง Night Vision ของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ นี่คือหลอดไฟอินฟราเรดทำงาน เห็นไหมครับว่ามันจะมีไฟฉายไปฉายมา ซึ่งก็คือเรียกได้ว่ามันสว่างขึ้นเยอะเลย แต่หลอดไฟอินฟราเรดเนี่ย เนี่ยมันจะจริงๆแล้ว เขาจะมีข้อเสียก็คือเรายังสามารถมองเห็นแสงได้อ่ะสีม่วงๆตรงนั้นนะครับ ที่เห็นเป็นจุดเพียงแค่นิดเดียวนี่คือไฟอินฟราเรดซึ่งถ้าคนที่ใช้กล้อง Night Vision ด้วยกันน่ะเขาจะสามารถที่จะมองเห็นเราได้เลย อันนี้คือไม่ปลอดภัยถ้าใช้กับ งานที่เรียกได้ว่าความเสี่ยงสูง โอเคนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในสภาวะที่เรียกได้ว่าแสงต่ำถึงต่ำมากๆ ก็อยู่ในลักษณะประมาณอย่างนี้ ครับผมก็จะเป็นการทดลองในสภาวะแสงต่ำถึงต่ำปานกลางนะครับ ก็แม้ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามองด้วยตาจริงก็คือยังสามารถมองเห็นได้อยู่ แล้วก็ดูในกล้อง Night Vision ครับ โอ้โห นี่ครับผมสว่างเลยนะครับ ก็เห็นนู่นนะครับ อันนั้นเป็นภาพวาดที่ผมวาดเอาไว้กันกับเพื่อนนะครับ แล้วก็เห็นป้ายป้ายนะป้าย Safety First ตรงนั้น นี่ สามารถมองเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน เอาจริงๆ ถ้ามองด้วยตาผมเอง ผมมองไม่เห็นป้าย Safety First ท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นมีป้ายอยู่ตรงนั้นอันหนึ่ง ป้ายอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง ก็ ถ้ามองในกล้อง Night Vision ก็จะเห็นได้ว่าเขาสว่างมาก นี่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของการทดลองก็จะมีประมาณอย่างนี้ อ่าผมจะให้ดูอีกจุดหนึ่ง อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ นู่นครับเห็นหลอดไฟจิ๋วๆตรงนั้นไหมครับ ที่เป็นไฟสว่างๆตรงนั้น ตรงกลางภาพเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นหลอด ไอ อาร์ จากกล้องวงจรปิด เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าใช้กล้องส่องไปก็จะเห็นเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงนั้น อันนั้นก็จะเป็นหลอด ไอ อาร์ จากกล้องวงจรปิด ก็คือถ้ามองด้วยตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นได้นั่นเอง อ่ะ นี่นะครับผม การทดลองกล้อง Night Vision โอ้โห อันนี้ อันนี้เรียกได้ว่าไม่มีหลอดไฟ ไอ อาร์ ช่วยนะครับผม แต่ก็สามารถส่องได้ถึงสว่างขนาดนี้ก็ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ครับผม และก็กลับเข้ามาสู่ในช่วงของรายละเอียดตัวกล้องกันเลยดีกว่า สำหรับตัวกล้องตัวนี้กล้อง AN/VVS สอง V หนึ่ง เอ เป็นกล้อง Night Vision ที่ถูกใช้งานร่วมกับยานเกราะประเภทรถถังนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม หรืออาจจะเป็นรถถังรุ่น Bradley ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นรุ่นย่อยมาจากกล้อง AN/VVS สอง ซึ่งถูกใช้งานร่วมกับรถถัง เอ็ม วัน เอ Bram ตัวกล้องนะครับใช้งานหลอด Image Intensifier Tube แบบ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าหกหนึ่งศูนย์ ยู วี ที่มีความสามารถในการขยายแสงในย่าน Ultra Violet ได้ดีนะครับ ตัวกล้องใช้แบตเตอรี่ สองจุดเจ็ด โวลต์ ซึ่งปัจจุบันหาไม่ได้แล้ว ผมจึงต้องดัดแปลงมาใช้ร่วมกับลังถ่าน เอ เอ สองก้อน ให้กำลังไฟ สาม โวลต์ แต่ผมใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งจุดสอง โวลต์แทน เพื่อที่จะเป็นการลดกำลังไฟของตัวเขาลงเพื่อไม่ให้เกินค่าสเปคที่ตัวเครื่องเขากำหนดมาจากโรงงานนะครับ สำหรับตัวกล้องเป็นกล้องแบบ periscope ก็คือโผล่ส่วนหัวออกไป และส่วนช่องมองอยู่ข้างล่างนั่นเอง เราสามารถมองอย่างนี้ได้ในขณะที่ส่วนหัวอยู่ข้างนอกรถ ยานเกราะ ซึ่งทำให้เราไม่จำเป็นต้องโผล่ตัวเองออกไปเพื่อที่จะส่องนะครับ ตัวกล้องเนี่ย แม้ว่าจะเป็นตัวกล้องที่ถูกผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในยุคสงครามเย็น ใช้หลอดขยายแสง generation ที่สอง ซึ่งปัจจุบันเป็น generation ที่สามกันหมดแล้ว แต่ตัวกล้องเนี่ยแม้ว่าเขาจะเก่า เขาก็ยังมีความสามารถในการขยายแสงได้ดีกว่ากล้อง night vision ที่เราพบเห็นในท้องตลาดทั่วไปอย่างมากมาย ตัวกล้องเนี่ยเขาใช้การขยายแสงโดยการรับแสงเข้ามาแล้วก็ขยายโดยตรงเลย ซึ่งทำให้เขาได้เปรียบกว่ากล้อง night vision ในปัจจุบันมาก อ่าแค่เฉพาะในท้องตลาดประชาชนทั่วไปนะครับผม ก็คือกล้องในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวกล้อง และก็ตัวไฟฉาย ไอ อาร์ ซึ่งเขาอาจจะติดอยู่ในส่วนไหนของตัวกล้องของเขาก็ตาม เขาจะส่องกล้องไปในทิศทางนั้นๆ และไฟฉาย ไอ อาร์ ก็จะส่องออกไป ไฟฉาย ไอ อาร์ ก็คือไฟฉายอินฟราเรดหรือไฟฉายที่เรามองไม่เห็น แต่กล้องดิจิตอลมองเห็นนั่นเอง ซึ่งก็คือเหมือนกับเรามีไฟฉายล่องหน และกล้องที่ใช้ในการ มองหาไฟฉายล่องหนโดยเฉพาะ ซึ่งทำให้เขาสามารถขยายแสงได้ ซึ่งในลักษณะกล้องแบบนั้นก็จะเป็นกล้องที่พบได้ทั่วไปตามกล้องล่าสัตว์นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดก็คือเขามีระยะที่จำกัด แต่สำหรับกล้องตัวนี้เขาก็จะมีระยะไม่จำกัดเลย เพราะว่าเขาขยายแสงอะไรก็ตามที่เป็นแสงเล็กน้อยแค่ไหนไกลแค่ไหนเขาก็ขยายได้ แต่ระยะที่เรียกว่า ให้ความละเอียดและความคมชัดที่สุดก็ ประมาณ ห้าร้อย เมตรถึง สอง กิโล ซึ่งทำยังยังอยู่ในระยะที่เราสามารถที่จะ แยกแยะได้ว่าเป็นยานพาหนะหรือเป็นบุคคลนั่นเองนะครับ สำหรับตัวกล้องตัวนี้ผมก็จะมาอธิบายในส่วนภายนอกกันดีกว่า ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นชุดกระจกสะท้อนนะครับผมในส่วนหัวตัวนี้เขาจะเป็นกระจกสะท้อนที่รับภาพเข้ามาจากอย่างนี้นะครับผมภาพเข้ามาอย่างนี้แล้วสะท้อนให้ลงไปอย่างนี้ ซึ่ง ก็จะสะท้อนเข้าสู่ในส่วนของเลนส์เลนส์เนี่ยเขาจะอยู่ในช่วงระยะตรงนี้นะครับผมนี่ครับตรงนี้เขาจะเป็นจุดที่เป็นเลนส์ของเขา และในส่วนของจุดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวหลอดขยายแสง หลอดขยายแสงเนี่ยจริงๆแล้วคือหัวใจสำคัญของกล้อง Night Vision เพราะถ้าหากไม่มีก็ไม่เกิดการขยายแสงและก็ไม่ใช่กล้อง Night Vision และในส่วนต่อมาก็คือช่องมองภาพนั่นเอง ช่องมองภาพตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องมองภาพที่ถูกสะท้อนมาจากตัวหลอดขยายแสงอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นจอภาพแบบฟอสฟอร์ก็คือจอภาพเรืองแสง สำหรับตัวกล้อง ก็ โดยรวมๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากอ่ะแนะนำเรื่องปุ่มหน่อยดีกว่า ตัวกล้อง Night Vision ใช้งานอย่างง่ายดายนะครับผมมีแค่เปิดปิดแล้วก็ เรียกว่าเพิ่มกำลังขยายแสงกับลดกำลังขยายแสง ด้วย volume ตัวนี้หมุนมานิดนึงเขาจะมีเสียงดังคลิก ดูสิ อ่ะเมื่อคลิกปุ๊บก็เป็นการเปิดแล้วจากนั้นเขาก็จะสามารถหมุนได้เรื่อยๆอีกนิดนึง ก็เป็นการปรับกำลังการขยายแสง แล้วก็นี่ครับผมช่องสายไฟสำหรับต่อจากยานพาหนะเพื่อที่จะไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ และนี่นะครับผมช่องแบตเตอรี่แบบ สองจุดเจ็ด โวลต์แต่ผมดัดแปลงไปใช้แบบ แบตแบบลิเธียมแล้วนะครับ สำหรับตัวกล้องผมจะไม่ได้ขอลงรายละเอียดตรงส่วนของราคามากเนื่องจากว่าเป็นกล้องมือสองนะครับราคาปัจจุบันในตลาดอเมริกาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทแต่ในไทยผมไม่ทราบเนื่องจากว่ากล้องตัวนี้ผมได้มาจาก ตลาดสินค้าสงครามมือสอง นั่นเองนะครับ และก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมหากท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ